พี่kaothipครับ รอบนี้ขอฟังฮิปฮอปได้ป่ะเนาะ
โอ้ยบ่ได้ดอก ตอนนี้เอื้อยมักหมอลำ
โอ้เย่
สวัสดีค่ะ ข้าวทิพย์ ธิดาดินค่ะนะคะ วันนี้ข้าวทิพย์มีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะ พี่น้องทุกๆคนค่ะนะคะ กับกิจกรรม เขียนสโลแกนนะคะ ประจำคลับธิดาดินคลับเรา แล้วก็ส่งมาค่ะนะคะ วันนี้ก็ มีทั้งหมดนะคะ 24 สโลแกนนะคะ ที่พี่แอดมินนะคะ ได้ส่งมาให้ข้าวทิพย์ได้คัดเลือกกันนะคะ จริงๆข้าวทิพย์ชอบทุกอันนะคะ ทุกสโลแกนเลย อยากให้รางวัลทุกๆสโลแกน แต่ว่าพี่แอดมินบอกว่าข้าวทิพย์ต้องเลือกมา 5 สโลแกน ข้าวทิพย์ก็เลยต้องเลือกนะคะ ก็เดี๋ยวจะเรียงลำดับตั้งแต่อันดับที่ 5 ถึงอันดับที่ 1 ค่ะ อันดับที่ 5 มาแล้วแทนแทนแทนเขาบอกว่าความฮักของ TDC เร็วแรงแซง 3G สัญญาณฮักที่เรามี จากสาว 3G คนนี้ธิดาดิน ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 ค่ะนะคะ เขาบอกว่าที่คำนี้คือธิดาที่เรารัก ดาคำนี้คือธิดาสวงสวรรค์ ดินคำนี้คือดินสายสัมพันธ์ มารวมกันเป็นฮักนะธิดาดิน ฮักคือกันเด้อ ขอบคุณนะคะกับอันดับที่ 4 นะคะ แล้วก็อันดับที่ 3 ค่ะนะคะ เขาบอกว่า เธอมีสายตาพิฆาต ติ๊งติ๊งติ๊ง เธอมีมารยาทที่งดงาม เธอมีรอยยิ้มสยาม เธอมีนามธิดาดิน นะคะ แล้วก็ อันดับที่ 2 ค่ะ หัวใจน้อยๆ ความฮักตัวโตๆ บ้านสาวหมอลำคนโก้ โอ้โห ธิดาดิน อันดับที่ 2 นะคะ ชอบมากๆค่ะนะคะ แล้วก็ อันดับที่ 1 เขาบอกว่า สาวหมอลำติดดิน ศิลปินบ้านเฮา TDC ขับเรา ฮักเจ้าธิดาดิน เย้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรางวัล 5 รางวัลนะคะ ที่พี่น้องแฟนเพลงได้ส่งเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ได้ส่ง สโลแกนนะคะ ของคลับบ้านเรานะคะ เข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับรางวัลที่ข้าวทิพย์มอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็หมวก แล้วก็ แผ่นซีดีปฏิทินต่างๆนะคะ กับรางวัลที่พี่แอดมินเตรียมไว้ให้นะคะ ก็สามารถติดต่อรับรางวัลนะคะ จากธิดาดินคลับนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆทุกคนค่ะ พี่น้องบ้าน TDC ทุกคนที่ รัก นะคะ แล้วก็ ห่วงใยเป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์นะคะ เสมอมา ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยในปี 58 ฟังลำบ่นอ
นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นนานเป็นบ่รับได้บ่นอสาวหมอลำคือน้อ ง
โยโย่